กราบเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ เกม Monster Hunter 2 dos นะครับผม ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผม ใช่ไหมวะ เดี๋ยวคิดก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ อี พี นี้ อี พี ที่หกแล้วนะครับ ใน อี พี ที่หกนี้ผมก็จะมาล่าปูยักษ์นะครับผม ในดินแดนทะเลทราย อ่า เรามาถึงดินแดนทะเลทรายแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมครับไปที่หีบฟ้าเพื่อที่จะไปเอาของฟรีทุกอย่าง ที่ใช้ได้นะ อ่าแต่ว่ากระสุนปืนผมไม่ใช้นะ เพราะกระสุนปืนพวกธนู ไม่ใช้ก็ไม่เอาครับลกกระเป๋า อ่า กิน hot เอ้ยไม่ใช่ hot drink ดิ เขาเรียกอะไรวะ cool drink cool drink อืม อ่าแล้วกิน stamina ไปเลยสองอัน มั่นใจว่าไม่ตายแน่นอน กินไปเลยครับ จะได้วิ่งได้ยาวๆ อ่า ผมมาสู้กับมันครั้งแรกนะครับ ก็มันก็น่าจะอยู่ map เก้านะครับ ไป map เก้าครับ เจอแน่นอนครับ เพราะว่า เรามาเจอกับมันครั้งแรกนะ มันก็จะมีฉากเปิดตัว ปูนาคาเก ตัวใหญ่ใช่ไหมมี นะ โอเคกำลังจะไป map เก้าครับ อืม ตัวใหญ่มาก มันใช้กระดองของตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ ไม่รู้มันชื่อตัวอะไรกระดองของมัน โห คนใหญ่แมงมุมว่ะ ตกลงเป็นปูหรือว่าอะไรเนี่ย ฮะ ปูหรือแมงมุมเนี่ย โดนมาเลยครับทีนึงครับ ไอ้พวกนี้ก็ตัวน่ารำคาญนะ ไอ้พวกตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็น ตัวอะไรเหมือนกันเนี่ย ไดโนเสาร์ที่มีกระดองเหมือนเต่านะ <laughs> โอ้โห โดนสองทีถึงกับสุดเลย ค้อนเราแรงจัด แรงจัดอะค้อนเรา damage เจ็ดร้อยเลยนะ แต่ความคมนี่ หมาไม่แดก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อนอะไรเนี่ยม่วนมั่วอีตัวเลยเนี่ย โอ้โห ไอ้พวกนี้แม่งก็มายืนขวางทางอยู่นั่นแหละ ตัวใหญ่เลยนะ เฮ้ยมันกันว่ะ ขออีกสัก ทีละกันนี่โหยดาวขึ้นหัวเลยดิ โอ้โห ขัดจังหวะในพวกเนี้ย กำลังจะทุบเนี่ยมันขัดจังหวะอีกแล้ว ขออีกทีแล้วกัน ทุบแต่ละทีบอกเลยว่ายุบ บอกเลยว่ายุบ ขอกิน potion ก่อนไอ้พวกนี้แม่งตอดทีละนิดทีละน้อยก็เจ็บเหมือนกันนะ เกาะเราไม่ได้โหดนะ ตอดได้เรื่อยก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ขออีก หนึ่งทีไม่ยุบอ่ะรอบนี้ว่ะ มาชาร์จชาร์จทุบอย่างเดียวครับ สู้ง่ายๆครับตอนนี้ไม่มีอะไรเยอะ หนึ่งทียุบครับยุบบอกเลยยุบ ยุบยุบ มา อีก หนึ่งทีโอ้ยเราชาร์จไม่นั้นวะเฮ้ยหลบได้ว่ะไม่โดนไม่โดน หลบแบบดิจิตอลนะเมื่อกี้ อะไรมันพ่นฟองอีกแล้วไม่รู้ว่าเป็นฟองหรือใยนะแต่น่าจะเป็นฟองแหละเพราะมันเป็นปู ไม่น่าพ่นใยได้หรอก <laughs> โอเคไอตัวนี้โดนลูกหลงไปแล้วนะน่าจะแตกทุบทีเดียวตาย เพราะค้อนเราแรงมาก ใครที่เล่นก็ สามารถเล่นได้นะค้อนเอามาเล่นต้นเกมได้ ค้อนนี้แรง นี่อัพตันแล้วนะครับค้อนผมที่มันลอยวะต้องหลบนะท่านี้แรงมากดูดิหลบไม่ทัน เลือดเหลือแค่นี้เอ้าอย่า อย่าพึ่งเอ้ยอย่าเฮ้ยหลบได้ เฮ้ยเขาตั้งหลักก่อนเอ้ยหลบได้อีกแล้ว ให้กูตั้งหลักหน่อยเธอเออนะ โอ้โหแม่งว่าจะไม่ตายแล้วนะ ว่าจะไม่ตายแล้ว แม่งมันไม่ให้ตั้งหลักเลยว่ะไม่เป็นไร ตายแค่ชีวิตเดียวเรามีตั้งสามชีวิตนะ ลำบากแมวอะแมวต้องมาส่งอะ ไอ้ที่ไม่อยากตายคือมันต้องมากินคูดิ้งกับไอ้ ไอ้เนี่ยเนื้อเนี่ยเพิ่ม stamina ใหม่ไง เพราะว่าถ้าเกิดตายรอบหนึ่งนี่ไม่มีกินแล้วนะเพราะว่าของมันมีจำกัด เขาของมันแพงนะช่วงนี้ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถโหลดได้นะครับวิธีโหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนี่ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ต่อจอยเล่นเอาถือว่า ดีอยู่ไม่กระตุกนะ Snapdragon ผมก็หกหกห้านะเล่นได้อยู่ถ้าใครโทรศัพท์แรงกว่านี้ก็จะปรับภาพได้สวยกว่านี้แล้วก็ลื่นกว่านี้อยู่ โอเคไป map เก้าครับเราต้องไปล้างแค้นนะไอ้ปูนาขาเกตัวใหญ่ถ้าไม่มี มันบังอาจทำเรา มันใช้ท่าซูเปอร์แมนถล่มพระสุธาลงมา เกือบตายแล้วมันก็ไล่หวดเรารัวๆเลย โอเค ขอคืนหน่อย อากอยเบบี ฮี โดนไปดิขอชาร์จอีก Come on baby นี่แน่มาดิ Come on baby โอ้โหมันไปแล้วว่ะ โอเคมันน่าจะหนีแล้วครับ เจอ Come on baby เข้าไป ไปแบบห้าแล้ว โดยไอ้ปูนาขาเกตัวนี้มันก็จะไป map เก้า map ห้าแล้วก็ map สองนะ map หนึ่งด้วย map สามด้วย ใช่มันน่า ไปแค่นี้แหละ ประมาณหนึ่งสองสาม ห้าเก้า โอเคน่าจะจำไม่ผิดนะ โอเคมันไปแค่นี้แหละครับ ส่วนมันนอนนอน map เก้านะ เอาไอ้นี่แม่งเดินเตลิดเฉยมึงจะไปทำใครล่ะนั่นน่ะโอ้โหโดนค้อนทุบจนหล่อน แล้วกูเป็นไรเนี่ย <laughs> หลุดมืออนาล็อกหลุดมือ ภาคนี้มันใช้อนาล็อกเล่นนะครับ ภาคนี้มันแปลกหน่อย เล่นยากนะ ใช้อนาล็อกควบคุมอ่ะ ไม่เหมือนภาคอื่นๆ แบบว่ากดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม มันเล่นง่ายกว่านี้ อ้าวก่อย baby เย่อยากแหยงเลือดสีม่วงเหรอฮะ เลือดสีม่วงเหรอ นี่ไง ยุบไปดิ ค้อนพี่มันแรงนะ ไอ้ น้อง ค้อนพี่มันแรงนะ โอ้โอ้ frame rate ตกว่ะ กระตุกกระตุก กระตุกนิดนึงนะ แต่ก็พอเล่นได้ เออเป็นไรมึงอ่ะก่อย baby ยุบไปอีกแล้วโอ้โหค้อนนี้มันแรงจริงๆว่ะ ผมแนะนำเลยครับ ใครเล่นภาคนี้ ต้นเกมเราซื้อมาเลยครับค้อนนี้ ใช้กระดูกแค่นิดหน่อย ใช้กระดูกที่มันไปหาไอ้ตรงใกล้ๆไข่อ่ะ มันมีอยู่ อัพแค่สองครั้ง เราก็จะได้ค้อนแรงๆมาใช้ โอเคนะครับ ตอนนี้มันโกรธแล้ว จะจะถามว่ารู้ได้ไงว่ามันโกรธ มันก็จะมีฟองปุ๊ดๆอยู่ตรงปากครับ แต่เราไม่หวั่นอยู่แล้ว เรายืนแลกไปเลยมา ขอวิ่งก่อน ขอวิ่งก่อน ตั้งหลัก ตั้งหลัก โอเค จังหวะนี้ชาร์จเลยจ้า คาเม คาเม ฮ่า นี่ไงค้อนกูบินเลย ไม่สนครับ ค้อนไม่สนความคมอยู่แล้ว เน้นทุบอย่างเดียว นี่ไง โอ้โห ทุบปู ไอตัวนี้ตายเฉย <laughs> อย่าเข้ามาใกล้พี่นะน้อง ค้อนพี่มันแรง โอ้ย กิ้งผิดทาง ยอม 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 เดี๋ยว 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 ขอโอกาส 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 โอ้ย เกือบโดนฟองมันว่ะ ตัวนี้มันทุเรศจัดเลยแม่ง โซกระปรกอะ ถ่มน้ำลายอะ แย่ วิ่งหนีก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขอวิ่งหนีก่อน อย่าพึ่ง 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 ขอไปฝนดาบก่อน ไป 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 เขาทำเร็ว โอเค มาอยู่ในถ้ำแล้วก็กิน potion ไปเลยนะครับ ยาเขียวนะครับ ยาชูกำลังครับ อ่า มา ฝนดาบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ฝนค้อน ดูไปดูมาเหมือนอาวุธของแมวนะ ถ้าสังเกตนะ เหมือนอาวุธของแมวเลย แมวในภาคเนี้ย มันชอบถือไม้ไม่รู้มันเป็นไม้ยังไง เอา มันไปไหนแล้ววะ หาย เห็นแต่ดวงตา ไปไหนวะ ไปแมปสองหรือเปล่า อ๋อ มันใกล้ตายแล้วครับท่านผู้ชม มันไปแมปเก้าครับ มันใกล้เดสมอลเล่แล้ว ถามว่ารู้ได้ไงว่ามันไป map เก้ามันใกล้ตาย ก็เพราะว่ามันนอนแบบเก้าครับเนี่ยครับเหตุผลง่ายๆเลย เราก็ต้องไปหวดมันครับ ด้วยค้อนแมว ไม่รู้ว่าค้อนอะไรนะ <laughs> เหมือนไอ้ที่เหมือนแมวใช้เลยเรียกค้อนแมวแล้วกัน แรงอยู่นะ damage เจ็ดร้อยต้นเกมเนี่ยไม่ใช่ต้นเกมนี่โอ้โหไม่พูดเหมือนอาวีนะ ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรดีวะ ช่างมันเถอะ เนี่ยครับเนี่ยมันมันใกล้ตายแล้วเนี่ยสังเกตตรงปากมันนะครับ มันจะมีไอ้ไม่ใช่ฟองสีขาวอ่ะมันจะเป็นไอ้เป็นเลือดมันแทนอ่ะเป็นเหมือนสีสีม่วงๆอ่ะเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงอยู่ตรงปากมันนะครับนั่นแหละคือสัญญาณว่ามันใกล้ตาย แล้วเอาดี พี่ขอทุบไม่เกินสามครั้งแน่นอน ไปหวันบอกเลย Come on baby หนึ่งครั้งครับ หนึ่งครั้งผ่านไอ้พวกนี้ก็ชนกูจังเลยเว้ยอ้าวตายไปเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยว อย่าบอกนะไอ้พวกนี้มันฆ่า อุ้ย ช่างมันเถอะใครจะฆ่าก็ช่างมันแต่กูขอแล่เนื้อก่อนละกันไอ้พวกนี้ก็ชนไม่หยุดเลยอย่าชนดีขอแล่ก่อน โอเคได้หนึ่งครั้งตอนนี้น่าจะแล่ได้สามครั้งนะครับ เออดีมันจะได้แล่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ปัดหางแล้วก็หัวชนเป็นไรวะฮะ เออ very good ขอเรียกก่อน โอเคครั้งที่สอง มาครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย โอเคแล้วแต่พวกมึงจะทำเลยทีนี้ เอาเลยเอาที่สบายใจเลยกูแล่ครบละ เอาเลยชนกูเลยมาเนี่ยมามามาชนกูเนี่ยมามามา มามาวิ่งมาเลยจุ๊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  เออโดนหางว่ะ เออน่ะเอาเลยเต็มที่ <laughs> เออมาให้เนี่ยยืนแอคอยู่ตรงเนี้ยมามาเลยมาเลย มามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วอ้าวก่อยเบบี้เรียบร้อยไปดิมึงชนกูนักใช่ไหมฮะชนกูนักใช่ไหม นี่ครับจุดจบของพวกห้าว <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรนะ โอเคเรามารับของรางวัลพิเศษนะเอามีปลามาจากไหนวะเนี่ย ไอ้นุ่นกินปลาเป็นอาหารเหรอปูปูยักษ์มึงหาปลามาจากไหนวะ เงินรางวัลได้ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ใช้เวลาไม่นานนะ ตัวนี้ก็ใหญ่ประมาณ หนึ่งพัน เซนติเมตรได้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้ในโทรศัพท์นะครับวิธีโหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคเราก็ต้อง save ก่อนนะขี้เกียจมาฆ่าใหม่ อันนี้เป็นรหัสที่สองแล้วนะขี้เกียจเล่นเนาะ <laughs> หลงลบ save นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้เบอร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้า อี พี ที่เจ็ดนะครับ จะล่าตัวอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผม นี่เดินจงกรมรอ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย